ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้ายน้อยยายา
สวัสดีเด้อพี่น้อง มาแล้ว ลูกอีสานมื้อนี้ไข่เจียว แซ่บๆมากิน มื้อนี้นะครับ ซื้ออยู่ข้างหอ ไข่เจียวนี่ อย่าเพิ่งตื่นนะ ทุกมื้อละ มากินไข่เจียว มื้อนี้เปลี่ยนมากินไข่เจียว แซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆแล้ววันหลังก็หาอันนี้อยู่ส้มตำมากินอยู่ มื้อนี้เปลี่ยนแหน่ อ๋อ หาข้าวไข่เจียว มันก็แซ่บครับ หอมนุ่มนะ ถูกใจผมบอกว่าถูกใจ หาซื้ออยู่ไสก็ได้เด้อครับนี่ไข่เจียวนี่ ข้าวไข่เจียวเด้อครับ บ่แม่นไข่เจียว <chuckles> พูดผิด ข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว ของมักของแซ่บเหมือนกัน แซ่บแซ่บ ข้าวอันนี้เหมือนบ่ได้ข้าวเหมือนเอามาทางบ้านละมั้งเนี่ย จากข้าว ซื้อในห้างละมั้งเนี่ย ออก รสชาติบ่คือหมู่คือพวกอยู่ ข้าวไข่เจียวนี่แหล้วครับ ไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองไหมครับ ใส่หน้าก็ใส่ ต้นหอมไหมครับต้นหอม หอมใบไหมครับ แล้วก็บักพริก แล้วก็หยังเนาะอีกเนาะนี่ น่าก็แครอทนำครับแครอทนำ ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด20 บาทนะ <coughs> อ๋ออยู่ข้างหอนะครับเนี่ย คนเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ คนมันเยอะดีช่วงนี้ ช่วงนี้อยู่ในหอคนเยอะแต่ข้างนอกเนี่ยคนก็เริ่มอันนี้บ่มีแล้วครับเพราะว่าเขากักตัวกันแล้ว กักตัวไว้ ออกไปแล้วโดนอีก ประมาณ4 ทุ่มอันนี้ประมาณ2 ทุ่มกับ3 ทุ่มแล้ว รีบซื้ออันนี้มากิน ข้าวไข่เจียวเลยมากินรีบสั่งมา20 บาทเนี่ย อืม อืม ใส่พริก แซ่บแซ่บ อืม สุดไหม ยอด สุดยอดดี อืม อืม เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน แซ่บเกิน แล้วสำลักน้ำไหม กินน้ำเมื่อกี้เด้อครับ กลัวมัน อันนี้เรียกว่าหยังนะ แบบว่า ข้าวติดคอ เลยสำลักน้ำ พูดผิด โอ้ย นี่เนาะ พูดนี่เนาะ ข้าวติดคอ อย่างกันข้าวติดคอ เหมือนว่าแค้นข้าวไหม อื้อหือ ภาษาอีสานเนาะ เหมือนว่าแค้น แค้นข้าว แค้นข้าว โอ้ย มื้อนี้เด้อครับเด้อ นอนแล้วนอนก็เช้าเลยล่ะ 8 โมง นอนนี่นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วก็มาตื่นประมาณเกือบ 4 โมง เกือบ 5 โมงเย็นเนี่ย ที่ผมว่าแล้วล่ะ แล้วก็ขึ้นมากินข้าวนี่ประมาณน่ะ 2 ทุ่ม แล้วก็เว้นไว้อีกเด้ กินข้าวเช้า ประมาณ 2 ทุ่ม แล้วเว้นไว้ 2 ชั่วโมงให้มันย่อย กินข้าวเที่ยงอีก ประมาณนั้นล่ะ <laughs> มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกัน กินในจอเลยครับ มา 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 ครับ ของแซ่บมึง ตอนนี้ก็มักจะกักตัวอยู่ครับ คือว่ากักตัวไว้ กลัวโควิดนำ แล้วตอนนี้คนเข้าร้านค้าหรืออิหยังก็น้อยน้อย ประมาณเย็นๆแล้วมันก็เริ่มน้อยแล้ว เซเว่นก็เริ่มปรับปิดประมาณ ก็เริ่ม ปิดประมาณ 4 ทุ่มบ่ น่า 4 ทุ่มแล้วครับ เริ่มปิด แล้ว เปิดอีกทีก็ประมาณเท่าใด ตี 5หรือ 6 โมงนี่ ผมเห็นในนะครับป้ายหรือใดนี่ล่ะ เรียกว่า คอมฟิวบ่ เคอร์ฟิว แม่นบ่ เรียกบ่ค่อยถูกเหมือนกัน เห็นแต่เขาเจ้าแกว่าแหม แซ่บบ่ บ่ได้กินนานแล้วข้าวไข่เจียว มาแซ่บ บ่แซ่บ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 อีหลี ต่อไปบ่รู้ว่าก็ได้กินหาอาหารอิหยัง อาหารอีสานบ่จั่งใด ผมมักอาหารอีสาน ส้มตำแหม เดี๋ยวมากินส้มตำกัน อันมื้อหลัง กินอยู่คนเดียวแซ่บอยู่คนเดียวแบบนี้ล่ะครับ น้ำบักพริกไปนำติ แซ่บแซ่บ บ่ว่า สุดมันยอด สุดยอด โอ้ กินน้ำก่อนครับ ก็จบไปแล้วครับ วันนี้มากินข้าวไข่เจียวกันแซ่บๆ มื้อหลังก็ได้บ่ฮู้ว่าก็ได้ไปกินหยังก็บ่ฮู้เลยครับ นะครับ ขอลาไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย โอ้ย สุดยอด ลูกอีสาน